หนิง ปณิตามาเก้อฟ้องสาวมือที่ 3 สุดท้ายเบี้ยวนัดไม่ยอมมาศาล หนิง ปณิตามาเก้อบุคคลที่ 3 ไม่มาตามนัด หลังลุยฟ้องเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง พร้อมเผยกำหนดนัดอีกทีวันที่เท่าไหร่ จากกรณีหนิง ปณิตาฟ้องบุคคลที่ 3 ที่เข้ามาทำลายชีวิตคู่ของเธอ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี โดยทางสาวหนิงนั้นได้มีหลักฐานทุกอย่าง พร้อมกับต้องการหย่าจินจรินทร์ธรรมวัฒนะผู้เป็นสามี ภายใต้สัญญาที่ยื่นให้ไปล่าสุด หนิง ปณิตาเดินทางมาถึงศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมกับผู้จัดการสาวและทนายความ ซึ่งทางบุคคลที่ 3 นั้นไม่ได้มาตามที่ได้นัดกันไว้ ศาลจึงต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 4 กรกฎาคม ทั้งนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวได้ถามหนิงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับจินเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นไหม ซึ่งทางหนิงได้บอกว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่าง